สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IMC Channel แล้วก็อยู่กับผม IMOCHY นะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงว่า iPhone ในปี 2021 เนี่ยนะครับมีตัวไหนที่ยังน่าใช้อยู่บ้างนะครับแล้วก็มีตัวไหนที่ยังไม่น่าใช้แล้วนะครับยังไม่น่าใช้คืออะไรวะไม่น่าใช้แล้วนะครับในปี 2021 เนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับก็ใครที่มีความคิดเห็นต่างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคือเราต้องบอกก่อนว่าในปี 2021 เนี่ยในโลกของสมาร์ทโฟนเนาะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าของทาง iOS เนี่ยนะครับก็มีการออกมาสู้กันนะครับค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยนะนั้นปลายปี 2020 แล้วก็ต้นปี 2021 ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Samsung Huawei หรือว่าจะเป็น iPhone อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ออกผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนตัวใหม่ๆแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาให้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะหวังว่าให้ลูกค้าของเขาเนี่ยนะครับใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วลูกค้าอย่างเราเนี่ยทำอะไรนะครับโอ้โหใน TikTok นี่ใครที่ได้ติดตามเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องที่คน2คนนะครับออกมาเถียงเรื่องระบบปฏิบัติการระหว่าง iOS กับ Android นะครับก็ขิงกันใส่กันนะครับว่าตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยฝั่งนี้ดีกว่านะครับคือเราจะหาความเป็นเหตุเป็นผลจากรสนิยมของคนไม่ได้นะครับใครชอบอะไรแบบไหนก็ไปใช้แบบนั้นนะครับไม่เห็นจำเป็นที่ต้องมาขิงกันเลยเนี่ยถูกปะบางคนชอบรถยนต์ไม่ได้ชอบมอไซค์ก็ไม่ต้องไปซื้อมอไซค์นะครับก็ไม่ต้องไปเหยียดมอไซค์คุณก็ซื้อรถยนต์คุณไปใช้รถยนต์ไปคนชอบบิ๊กไบค์ก็ซื้อบิ๊กไบค์ก็ขี่บิ๊กไบค์ไปก็ไม่ต้องไปเหยียดรถยนต์นะครับนึกออกปะคือชอบอะไรก็ซื้อไปแค่นั้นเองครับเราไม่ได้ไปที่ต้องมาเหยียดกันเลยนึกออกไหม นะครับเรื่องไร้สาระมากโอเคนะครับจบไว้แต่เพียงเท่านั้นนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดฝั่ง iOS ก่อนนะครับจริงๆฝั่ง Android เนี่ยผมก็แอบสนใจอยู่เหมือนกันนะครับหลายๆตัวยิ่งไอตัว S21 Ultra ที่ออกมาเนี่ยนะครับก็คือต้องบอกว่ามันก็ สั่นสะเทือนอยู่เหมือนกันนะโอเคนะครับเริ่มจากตัว iPhone XR ก่อนเลยนะครับตั้งแต่ segment iPhone XR ขึ้นไปนะครับยังน่าใช้ในปี 2021 อยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดคร่าวๆให้ฟังว่าเฮ้ยแล้วในแต่ละผลิตภัณฑ์ของ iPhone เนี่ยตั้งแต่ XR ขึ้นไปเนี่ยมันเหมาะกับคนประเภทไหนสายไหนบ้างในคลิปนี้จะไม่มีการเจาะลึกถึงสเปคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสกรีนหน้าจอขึ้นมานะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยมันใช้ CPU รุ่นอะไรออกวางจำหน่ายแต่ตอนไหนอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องมี insert ขึ้นมาเนาะดูไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนว่าเหตุผลทำไมจะต้องเป็น iPhone XR ขึ้นมานะครับ iPhone X ไม่ได้หรอเนี่ยข้างล่างหรือว่าเป็น iPhone 8 ลงมาไม่ได้หรอนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในปี 2021 เนี่ยราคาของ iPhone หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะดุเดือดในการแข่งกันถูกนะครับตั้งแต่ iPhone 12 เปิดตัวออกมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเปิดตัวราคาออกมาได้ถือว่าดีมากๆซึ่งมันทำให้ iPhone รุ่นเก่าๆนะครับหรือ iPhone ที่ขายตามมือ2เนี่ยต้องถึงกับผวากันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าราคา iPhone 12 ที่เปิดตัวขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 กลางๆเนี่ยมันทำให้ iPhone รุ่นล่างลงมาเนี่ยคือต้อง drop ราคาขายลงมาไม่งั้นขายไม่ออกนะครับยิ่งพวกร้านตู้หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ สต็อกของขายพวก iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยคือก็ต้องแบบขาดทุนยับต้องบอกงี้เลยนะครับขาดทุนยับแล้วถามว่าเฮ้ยแล้ว iPhone X มันไม่ดีเหรอคือมันดีนะครับแต่ต้องบอกว่า 2021 เนี่ยราคาที่ผมตั้งต้นเนี่ยคือ iPhone XR เนี่ยราคามือ2เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10,000 กลางๆนะครับถึง 10,000 ปลายๆราคาประมาณนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยราคาประมาณนี้มันแตะไหวนะใครที่มีงบต่ำกว่า 10,000 10,000 กลางๆ 15,000 ต่ำกว่านั้นเนี่ยลองดู iPhone X หรือ 8 Plus ดูนะครับ3ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ายังน่าใช้สำหรับคนที่งบน้อยจริงๆแต่ว่า iPhone 7 7 Plus เนี่ยโอ้โหไม่น่าใช้แล้วเอาจริงไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ผมว่าก็ไม่น่าใช้เพราะว่ามันยังใช้ได้อีกไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับด้วยเทคโนโลยีที่มันเก่าแล้วด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ใช้หรอก8 Plus ยังพอได้นะครับ8 Plus 8เดี๋ยวก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แล้วนะครับแบตน้อยแล้วก็จอเล็กด้วยนะครับอะไรต่างๆนานาเนาะตั้งแต่8 Plus ขึ้นมาก็ถือว่าไหวอยู่ iPhone X ก็ถือว่ายังอยู่ได้อีกปี 2 ปีอยู่นะครับแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ iPhone XR ขึ้นมานะครับด้วย iPhone XR เนี่ยมันออกมาในปี 2018 นะครับก็ถ้านับจากปี 2021 ก็ 2018 2019 20 21 3 ปีนะครับ3 ปีพอดีชิปนะครับ CPU อะไรเงี้ยเราไม่มีเรื่องการขายแล้ว iPhone นะครับมันลื่นๆอยู่แล้วในเรื่องของการเล่นโซเชียลเล่นเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ยังดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า iPhone XR เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ CPU ที่มันเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหรืออะไรต่างๆนะมันก็อัปเกรดขึ้นมานะครับบวกกับ iOS 14 ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะครับผมเรื่องของสเปคเนี่ยทุกท่านสามารถ search ได้ในเว็บของ Apple เองหรือว่าจะเป็น Google ก็ได้นะครับสามารถ search เองได้เลยนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องสเปคเนาะ iPhone XR เดี๋ยวบอกกับสายเล่นเกมนะครับแล้วก็สายที่เล่นโซเชียลที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าจอนะครับเพราะว่าหน้าจอ iPhone XR เนี่ยเป็นจอ LCD ผมจะพูดให้คนดูเข้าใจง่ายๆเนาะไม่เอาศัพท์ technician มาพูดแล้วกันนะครับเอาศัพท์แบบพื้นบ้านชาวบ้านธรรมดาเนาะ XR เนี่ยจอนะครับมันเป็น LCD ก็คือเป็นจอธรรมดานะครับถ้าเทียบกับพวก iPhone XS Max หรือ iPhone XS หรือ iPhone 11 12 เนี่ยมันเป็นจอ Super Retina Display เอาง่ายว่าจอมันสวยกว่านะครับความสดความละเอียดอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าแต่ว่า iPhone XR เนี่ยจอมันจะเป็นตัวเดียวกับพวก iPhone 8 Plus อะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยใช้จอพวกที่มันเป็น Super Retina Display มาก่อนเนี่ย คุณก็จะแยกไม่ออกนะครับ XR มันก็คือแบบเออยังดูเฉยๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเคยไปใช้จอสวยๆมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Android ก็ตาม หรือว่าจะเป็นตัว iPhone รุ่นสูงๆ ที่เขาใช้ Super Retina ก็ตามเนี่ยนะครับ พอมาใช้ LCD เนี่ยมันจะมีความต่างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเพ่งนะครับมันจะมีความต่าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สังเกตมันอะไรเงี้ย มันก็จะแทบไม่เห็นผล ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะเกือบเกือบ Full HD เกือบเกือบ 1080p แต่ว่ายังเป็น 720p อยู่นะครับ ประมาณ 800 กว่าๆประมาณนี้สำหรับจอ iPhone XR มันยังดู YouTube ได้โอเคนะครับ ยังชัดอยู่นะครับ แต่ว่าดู Netflix เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความต่างระหว่างตัวรุ่นพี่เขาอยู่นะครับ ในเรื่องของสีเอยในเรื่องของรูปภาพอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ยังมีความ แปลกๆอยู่นะครับใครที่ซื้อแล้วจะเอาไปดูหนังนะครับจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าลองดูตัวอื่นดีกว่านะครับ XR เนี่ยมันจะเป็นเหมาะสำหรับสายเกมสายถ่ายรูปนะครับมากกว่าเพราะว่าคนที่ใช้ XR จะรู้ดีว่าไอตัวกล้องเดี่ยวของมันเนี่ยแทนที่จะเป็นข้อเสียดันเป็นข้อดีเว้ยมันแบบถ่ายออกมาแล้วคนสวยเฉยเลยมันสว่างกว่า iPhone XS หรือ XS Max เฉยเลยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเนาะซึ่ง XR เนี่ยก็เหมาะกับสายเกมแล้วก็คนไม่ได้ซีเรียสเรื่องดูหนังนะครับในปี 2021 ต่อมาเป็น iPhone XS Max นะครับเดี๋ยวมันจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ XS อยู่ข้างบน XS Max นะครับผมรู้สึกว่า XS Max เนี่ยมันจะเป็นสำหรับสายหรูหรามากกว่าคือเอาตรงว่าทุกวันนี้ผมใช้ iPhone 11 Pro Max อะผมยังรู้สึกว่า iPhone XS หรือว่า XS Max อะมันสวยกว่าเพราะด้วยด้านหลังมันเป็นกระจกนะครับถ้าเป็น iPhone พวก 11 Pro 11 Pro Max เนี่ยคือด้านหลังอะมันเป็นอะคริลิกนะครับอะคริลิกมันเป็นแบบออกแนวพลาสติกหน่อยมันจะไม่เงานะครับแต่พอเป็น XS หรือ XS Max เนี่ยด้านหลังมันเป็นกระจกนะกระจกล้วนเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะสีทองเนี่ยคือสวยมากๆนะครับคือในตอนนั้นที่ออกมา 4-5 หมื่นคนก็ซื้อนะครับเพราะว่าดีไซน์นะครับกระจกหลังเนี่ยมันสวยมากๆก็สาย XS กับ XS Max เนี่ยจะเป็นสายหรูหราสายแบบ ป๋าๆหน่อยรวยๆหน่อยอะไรประมาณนั้นดูลุกรวยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเล่นได้ราบรื่นทุกแอปนะครับ Story IG อะไรอย่างนี้คือถ่ายลื่นๆเลยเกมก็ยังเล่นได้อยู่เกมตลาดนะถ้าเป็นเกมพวก Genshin อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่ายังเล่นได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแต่ว่าตอนที่ผมเล่นนะอย่างคุณนายเนี่ยเขาก็ใช้ XS Max อยู่ผมเล่น ROV นะครับเกมตลาดเลยนะครับ FIFA Free Fire นะครับแล้วก็พวก Call of Duty PUBG อะไรเงี้ยก็คือยังเล่นได้ปกติเลยนะครับผมใครที่จะซื้อเราไปเล่นเกมด้วยแล้วก็สายหรูหราด้วยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปก็ถือว่าโอเคนะกล้องก็สดหน่อยๆนะแต่ว่าก็ยังถือว่าใช้ได้ในปัจจุบันในปี 2021 แต่ว่าใครที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆแบบเฮ้ยอยากได้เป๊ะๆเลยนะครับผมแนะนำ iPhone XR นะครับคือกล้องมันดีมากๆนะแล้วก็ความจุเริ่มต้นในปี 2021 นะครับผมแนะนำให้เป็นความจุ 128 กิกขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าใน segment นั้นมันไม่มีให้ใช้ 256 แทนนะครับ 64 มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้อะไรไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมไม่ค่อยได้โหลดแอปอะไรหรอกไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรแต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแค่แอปพื้นฐานอย่างเช่น Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับหรือ Line เนี่ยนะครับแต่ละแอปเนี่ยมันเกิน1 กิกะไบต์ทุกแอปเลยนะครับคือต้องบอกงี้ว่าเฮ้ยในปี 2021 เนี่ยไอ้พวกแอปโซเชียลมันไม่ควรที่จะใหญ่ขนาดนี้นึกออกปะ1กิกถือว่าใหญ่มากนะ1กิกคือ 1,000 เมกะไบต์ซึ่งมันเยอะมากนะครับผมดังนั้นเนี่ย ถึงแม้คุณบอกว่าคุณไม่ได้ใช้ในเรื่องของภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอหรือโหลดเกมก็ตามนะแต่64 221 ไม่เพียงพอนะครับเชื่อผมนะถ้าเกิดว่าคุณอยากซื้อแล้วใช้นานๆ128 กิกขึ้นไปหรือ256 กิกเป็นอย่างต่ำนะต้องบอกอย่างนี้เลยก็ ประมาณนี้สำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS ต่อมาครับคือ iPhone 11 นะ iPhone 11 ก็จะเป็นคล้ายๆกับ iPhone XR แต่ว่าสำหรับถ่ายรูปด้วย แล้วก็กึ่งเล่นเกมด้วยใน iPhone 11 นะครับอ๋อลืมบอกไปว่าไอตัว XS กับ XS Max เนี่ยราคามือ 2 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นนะครับประมาณนี้แล้วแต่ความจุแล้วแต่สภาพนะครับแล้วก็แล้วแต่คนขายด้วยว่าเขาจะขายประมาณไหนแต่ rate ราคาจะประมาณนี้ โอเคมา iPhone 11 นะครับ 11 เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน XR ที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือในเรื่องของ CPU เป็นตัวใหม่ละนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะมีกล้องมาให้ 2 ตัวเป็นกล้องระยะ normal แล้วก็กล้อง ultra wide นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะถูกใจคุณผู้หญิงมากเลยนะฮะเพราะว่ามีสีสันที่เยอะนะครับสีม่วงนี่สวยมากเนาะแต่ว่าสีแดงเนี่ยนะครับ XR สวยกว่า XR มันจะเป็นสีแดงแบบสดกว่า แต่ว่า 11 เนี่ยสีแดงมันจะเป็นแบบ fade จางๆหน่อยนะครับผมก็เป็นโทรศัพท์ที่ยอดฮิตเลยนะครับคนรอบตัวผมใช้เยอะมากเนาะก็ในเรื่องของ CPU ด้วยเรื่องของราคาเปิดตัวด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ iPhone 11 ก็ถือว่ายังน่าใช้ในปี 2021 อยู่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย XR หรือ 11 ดีมันแล้วแต่ราคานะครับราคาเราถึงอันไหน ถ้าเกิดว่าราคาเราถึง 11 ก็ยังไงก็ต้องไป 11 อยู่แล้วเพราะมันออกมาใหม่นึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่ถึงเนี่ย XR ก็ถือว่าไม่แย่เลยในปี 2021 เนาะความใหญ่ของหน้าจอไซส์ของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น 6.1 นิ้วเท่ากับ iPhone XR เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่อัปเกรดแบบข้างในชิปข้างในมาแล้วก็เพิ่มกล้องแค่นั้นเองนะฮะต่อมาคือ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro นะครับเราเริ่มที่ 11 Pro Max เลยละกันเพราะว่า 11 Pro 11 Pro Max เนี่ยไส้ในมันเหมือนกันนะครับห่างกันแค่ในเรื่องของหน้าจอแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ 11 Pro และ 11 Pro Max ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเน้นสเปคนะครับแล้วก็เน้นรูปลักษณ์ภายนอกด้วยนะครับคือต้องบอกก่อนว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยถ้าเทียบกับ iPhone XS กับ XS Max เนี่ยส่วนตัวผมแล้วผมชอบ iPhone Series XS และ XS Max มากกว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าด้านหลังมันเป็นกระจกแล้วมันสวยกว่านะครับ 11 Pro และ 11 Pro Max เนี่ยมันก็จะเป็นสายประมาณว่ากึ่งกลางๆ เน้นสเปคบ้าง แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอที่เป็น Super Retina Display เอาง่ายว่าไปสุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเคยเป็นตัวท็อปมาก่อนก่อนที่ 12 จะออกมานะครับ แล้วก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้กว่า 12 ในบางประการด้วยนะครับ 12 เนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเสถียรของ 5G ก็ยังไม่เสถียรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มันน้อยกว่าซีรีส์ 11 ด้วยเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการกังขาอยู่ว่าเฮ้ย 11 Pro Max เนี่ยยังน่าใช้อยู่ ยังไม่ควรที่จะขยับไป 12 หรือ 12 Pro Max นะครับ อย่างส่วนตัวของผมเนี่ย 11 Pro Max เนี่ยหน้าจอมัน 6.5 นิ้วนะครับ ในขณะที่ iPhone 11 12 Pro Max เนี่ยมันไป 6.7 นิ้วแล้ว ซึ่งมันใหญ่เกินไป มันแทบจะเป็น iPad mini แล้วมั้งมันใหญ่มากแล้วแทบจะเป็นแท็บเล็ต Android แล้ว ซึ่ง 6.5 นิ้วเนี่ย อย่างผมใช้เนี่ย มันก็ยังเพียงพอ ยังพอถือได้ ยัง handle ด้วยมือเดียวได้ แต่ว่าพอเป็น 6.7 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงในการตกนะครับในกรณีที่เราใช้แบบเร่งรีบหรือว่าเอาออกจากกระเป๋าใส่กระเป๋ากางเกงนี่คือตุงเลยนะครับดังนั้นเนี่ย 11 Pro และ 11 Pro Max ก็ยังเป็นตัวเลือกที่หลายๆคนเลือกใช้นะครับด้วยความที่ 12 Pro 12 Pro Max เนี่ยขนาดหน้าจอมันไม่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้มันน้อยกว่าแล้วก็ในเรื่องของ 5G ที่ยังไม่เสถียรซอฟต์แวร์ยังไม่ทำออกมา optimize กับตัวฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็ในปัจจุบัน 5G ยังถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่ายังใช้ได้แบบไม่ครอบคลุมเนาะดังนั้นเนี่ย 11 Pro 11 Pro Max ก็ถือว่าตอบโจทย์ในปี 2021 มากๆใครที่งบถึงราคามือ 2 อยู่ที่ประมาณ 11 Pro Max นะเริ่มต้นราคามือ 2 ที่ 35,000 บาทนะครับแล้วก็ 11 Pro เนี่ยน่าจะ drop ลงไปกว่านั้นก็ประมาณ 30,000 ต้นๆประมาณนั้นนะครับผมใครที่มีงบประมาณนี้นะครับก็สามารถซื้อได้สำหรับ 11 Pro 11 Pro Max แต่ว่าถ้างบ 30,000 เนี่ยนะมันก็จะไปทับกับตัว iPhone 12 นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู iPhone 12 กันนะ iPhone 12 นะครับเริ่มต้นที่ iPhone 12 เนาะเดี๋ยว 12 mini กับ iPhone SE เนี่ยเดี๋ยวเอามาพูดทีหลังเนาะ iPhone 12 เนี่ยราคาเนี่ย 25,000 หรือ 28,000 ประมาณนี้นะครับซึ่งราคาก็จะถูกกว่ามือ 2 ของ iPhone 11 Pro Max หรือ 11 Pro เนาะแต่ว่าตัวที่มันจะเสียออกไปนะครับก็คือในเรื่องของกล้องกล้องเนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือ normal กับ ultra wide นะครับแต่ว่า 11 Pro Max เนี่ยมันจะมี 3 กล้องเลยนะมี tele มาด้วยเนาะแล้วก็ในเรื่องของขนาดอะไรประมาณนี้นะครับขนาดก็จะเป็น 6.1 นิ้วนะครับขนาดก็เท่ากับไอตัว iPhone 11 ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า iPhone 12 เนี่ยราคามันแบบดีมากอะ 25,000 28,000 เนี่ยซึ่งถามว่าเฮ้ยแล้วมันราคาถูกกว่าแล้วก็สเปคอะไรเงี้ยตัวใหม่ออกมาใหม่กว่าไอ้พวก 11 Pro 11 Pro Max อีกทำไมคนถึงแบบไม่ค่อยไปใช้ทำไมไปใช้แบบ iPhone 11 Pro Max หรือ 11 Pro นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ iPhone 12 อ่ะมันก็ยังมีบางอย่างที่มันยังสู้ 11 Pro Max ไม่ได้นะครับในเรื่องของกล้องหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันก็ 11 Pro Max ยังทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่า 12 เนี่ยราคามันถูกเนาะสเปคมันแรงจริงครับแต่ว่าในเรื่องของ 5G นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวที่มันเป็นตัวเริ่มต้นด้วยหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไปใช้ตัวเริ่มต้น iPhone 12 ไปใช้ตัวท็อปของปีที่แล้วน่าจะดีกว่านะมันก็จะมีคนที่คิดแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่า 12 ไม่ได้แย่เลยจริงๆ 12 เนี่ยสเปคข้างในหรืออะไรต่างๆนานาดีกว่า iPhone 11 Pro Max ซะอีกนะครับแต่ว่าด้วย mindset ของคนเรามันเป็นอย่างนี้เนาะว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปใช้ตัวเริ่มต้นของซีรีส์ใหม่กูใช้ตัวท็อปของปีเก่าดีกว่า ดีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยผมใช้ 11 Pro Max ใช่ปะถ้าจะย้ายให้ไปใช้ 12 เนี่ยผมก็ยังใช้ 11 Pro Max ดีกว่านึกออกไหมคือมันแบบเราเคยอยู่ตัวท็อปมาเราจะขยับไปตัวเริ่มต้นมันแบบไม่เอาอะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ iPhone 12 ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยงบถึงว่ะ 25,000 28,000 นะครับซื้อตัวใหม่ล่าสุดดีที่สุดนะครับผมก็เชียร์เหมือนกัน iPhone 12 12 mini 12 mini ก็จะเป็นไซส์เท่ากับพวกตัว iPhone SE นะครับใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมไอ้12 นิ้วเนี่ยคือเล็กจริงเล็กมากนะครับผมลองไปจับถือมาแล้วนะก็ใครที่ชอบจอเล็กๆนะครับสเปคเทพๆตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 12 มินิก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับต่อมา iPhone SE เนาะ SE รุ่น 2 นะครับ SE รุ่น 2 ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่คนหลายคนลืมนะครับแล้วก็ไม่น่าซื้อที่สุดนะครับเพราะว่า iPhone SE 2 เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาทำนะ SE 2 อ่ะผมไม่ชอบเลยนะครับคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณออกมาตัวนี้มาเหมือนแบบคือเหมือนคุณไม่มีอะไรที่จะแบบทำออกมาแล้วอะนึกออกปะมันคือแบบ iPhone 8 อะมันเหมือน iPhone 8 แต่สเปคเป็น iPhone XR นึกออกปะ นั่นแหละมันแบบไม่น่าซื้อไอ้ตัวนี้ตัดออกไปเลย SE คือไม่น่าซื้อนะครับไม่ต้องซื้อ 12 Pro หรือแบบ 12 ธรรมดาหรือคุณจะมาแบบ 12 mini ผมยังแบบยังโอเคกว่านึกออกปะนะครับประมาณนี้ต่อมาในส่วนของท็อปสุดแล้ว 12 Pro 12 Pro Max นะครับคือก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายคนที่ซื้อนะครับในตัวของ 12 Pro 12 Pro Max เนาะก็เห็นหลายคนใช้กันเนาะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าๆแบบ iPhone 7 iPhone 8 หรือว่า iPhone X ตัวเก่าๆเลยแล้วขยับขึ้นมา 12 เนี่ยอันนี้ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มค่ามากคือไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วเพราะว่าสเปคมันดีทุกอย่างนะครับแล้วก็ภายนอกภายในอะไรเงี้ยคือมันดีทุกอย่างเนาะจะเรียกว่าอวยก็ยังได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ซีรีส์ 11 อยู่อย่างเช่นผมเนี่ย 11 Pro Max 11 Pro หรือ iPhone 11 นะครับหรือซีรีส์ XS อะไรเงี้ย XS Max ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มันไม่พังจริงๆนะครับหรือว่าคุณไม่ได้มีเงินเหลือจริงๆนะ iPhone เหล่านั้นเนี่ยก็ยังน่าใช้อยู่ก็ยังไม่ควรที่จะขยับมา 12 ตอนนี้นะครับเพราะว่าเห็นข่าวหรือว่า 13 เนี่ยจะออกกลางปีนี้นะครับปี 2021 iPhone 13 เนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้รอ 13 ดีกว่านะครับคือ 12 เนี่ยมันยังไง ยังไงมันก็ drop อยู่แล้วยังไงราคามันลงกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็ผมว่า 13 ออกมาเนี่ยป่านนั้น 5G น่าจะเสถียรแล้วนะครับแล้วก็ผมว่ามันน่าจะมีสเปคอะไรที่มันน่าจะว้าวกว่านี้นะครับผมว่าน่าจะรอดูไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของผมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้ก็ได้คุณจะแบบเอ้ยอยากซื้อก็ซื้อเลยก็ได้นะครับเงินของคุณเนาะอันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังในส่วนของคนที่ใช้งานแล้วก็มีความคิดเห็นกับ iPhone แบบนี้นะครับส่วนตัวผมแล้ว 11 Pro Max ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเนาะแล้วก็คุณชอบแบบไหนนะครับฟังดูแล้วเฮ้ยแบบเฮ้ยฉันตรงกับสายนี้เฮ้ยราคานี้ฉันถึงนะครับก็ไปตัวนั้นได้เลยนะครับคือหลักการคนเรามันง่ายๆครับงบถึงเท่าไหร่จัดเท่านั้นนะครับไม่ต้องลังเลนึกออกปะเงินคุณถึง 12 Pro Max เรื่องอะไรคุณจะต้องไปซื้อ iPhone XR เงินคุณแบบถึง 12 Pro Max เรื่องอะไรที่คุณจะต้องไปซื้อแบบซีรีส์ 11นึกออกปะคือตัวใหม่ล่าสุดก็ซื้อตัวใหม่ล่าสุดเลยถ้าเงินถึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเงินไม่ถึงเนี่ยนะครับก็ลองดูในเรทราคาที่ผมพูดออกไปนั่นแหละนะครับผมว่าเอ้ย rate ราคานี้มันได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงิน 30,000 เนี่ยเฮ้ย 30,000 ถ้าซื้อมือ 2 ได้ตัวไหนบ้างนะครับนึกออกปะ30,000 ในราคามือ 1 เราอาจจะซื้อได้แค่ iPhone XS นั่นนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราดูในราคามือ 2 เราอาจจะได้ iPhone 11 11 Pro เลยนะเว้ย อาจจะได้ 11 Pro เลยหรือเพิ่มเงินอีกนิดนึงได้ 11 Pro Max อย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูเนาะผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าของมือ 2 มันดีกว่าของมือ 1 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกซื้อเป็นนะครับดูเป็นเนี่ยนะครับมือ2ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวเรียกว่ารีวิวไหมเรียกว่าเป็นการพูดคุยแล้วกันนะครับสำหรับการเลือก iPhone นะครับในปี 2021 ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับก็ใครมีความคิดเห็นต่างอะไรยังไงรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้มันน่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไปใต้วิดีโอได้แล้วกันนะครับแล้วก็ผมขอนะครับว่าอย่าเอา iPhone ไปเทียบกับ Android นะครับผมคือไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android มันมีความน่าใช้ของมันมีกิมมิคของมันนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์นะครับว่าเฮ้ยพี่ทำมหากาพย์ Android ให้ฟังหน่อยนะครับจริงๆส่วนตัวผมก็ย้ายมาจาก Android นะแล้วก็ค่อยมาใช้ iPhone นะครับทำมหากาพย์ Android ให้ฟังหน่อยว่า Android มันมีแบบตัวไหนน่าใช้บ้างแล้วแบบมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ได้รับชมกันนะครับก็เอาไว้ที่เพียงนี้แล้วกันนะฮะหากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับทุกปุ่มของท่านมีค่าสำหรับผมมากวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ